อังเดร ปิเรส เขาคนนี้เคยเป็น Lead Character Artist มาก่อน แต่ในปัจจุบันเขาคือช่างทำผมดิจิตอลคนสำคัญของเกม Star Citizen และ Squadron 42 ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่เขายังทำงานอยู่ในบริษัทเดิม อังเดร ปิเรส เคยรู้สึกไม่มั่นใจกับการทำทรงผมในเกม แต่เมื่อเขาได้มาลองทำจริงๆ ไม่เพียงแต่ว่าเขาจะทำได้ดีเท่านั้น ผลงานของเขายังได้รับคำชมมากกว่างาน character art อื่นๆ ที่เขาเคยทำมาเสียอีก ความสำเร็จที่ไม่คาดฝันนี้ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในเส้นทางอาชีพของเขา เมื่อเขาได้เข้ามาทำงานที่ CIG อังเดรไม่ได้รื้อทุกอย่างที่ทีมงานเก่าได้สร้างไว้ แต่เขาได้พยายามปรับปรุงให้เข้ากับวิสัยทัศน์ใหม่ เขาได้วางระบบที่ควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นจนจบ โดยเก็บส่วนที่ซับซ้อนและมีผลต่อคุณภาพ เช่น Texture และ Shader และให้ทีมงานใหม่ได้โฟกัสกับส่วนที่สร้างสรรค์ที่สุด นั่นก็คือการปั้นทรงผม ระบบนี้ไม่เพียงช่วยให้ผลงานทุกชิ้นมีคุณภาพสม่ำเสมอ แต่ยังช่วยให้ทีมงานสามารถสร้างทรงผมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เดิมทีอังเดรได้รับมอบหมายให้สร้างทรงผม 70 ทรงภายใน 1 ปี เพื่อรองรับ Squadron 42 แต่ด้วยระบบใหม่ที่เขาวางเอาไว้ และทีมงานที่เลือกสรรมาอย่างดี พวกเขาสามารถสร้างทรงผมได้ถึง 130 ทรง ภายในเวลาเดียวกัน ถึงแม้ในช่วงแรกนะครับ เขาจะได้รับอิสระเต็มที่ในการสร้างสรรค์ผลงาน แต่อังเดรก็เลือกที่จะทำผลงานโดยคิดถึง performance ของเกมเป็นหลัก ทรงผมทุกทรงที่สร้างขึ้นมาจะถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็น ในปัจจุบันข้อจำกัดหลักของทรงผมของเกมใน Star Citizen คือความยาว ที่ยังไม่สามารถทำทรงผมยาวเกินไหล่ได้ เนื่องจากต้องหลีกเลี่ยงปัญหาการชนกันกับชุดเกราะและหมวก แต่เขาก็ได้กล่าวว่าหวังว่าในอนาคตจะสามารถสร้างทรงผมที่ยาวกว่านี้ได้สำหรับในปีนี้เขามีแผนที่จะเพิ่มทรงผมใหม่กว่า 30 ทรงลงในเกม พร้อมกับใส่รายละเอียดขนลงไปในชุดเกราะและสิ่งมีชีวิตในเกมด้วย สุดท้ายอังเดรได้กล่าวว่าทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นผลงานของเขาเพียงคนเดียว แต่นี่คือผลจากการทำงานร่วมกันของทั้งทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมของเขาเอง หรือฝ่ายเทคนิคต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนให้เขาสามารถดันโปรเจกต์นี้ก้าวต่อไปได้ และแจ้งข่าวประกาศนะครับ Free Fly Event ของปีนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 เมษายนนี้ครับ โดยจะมียานให้ลองขับฟรีถึง 6 ลำด้วยกัน ท่านใดที่กำลังรอ Free Fly อยู่ ตอนนี้โอกาสทดลองเกมฟรีมาถึงแล้วครับ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ
หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ